ค่ะ เจอกันกับช่องคนมักเลาะอีกคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้คนมักเลาะเข้าป่าอีกคือเก่านะจ๊ะทุกคนจ้า พิกัดของเฮาก็ที่เดิมนะคะ บ้านหนองห้างนะคะ ตำบลหนองห้าง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องค่ะ ไปเลาะเบิ่งเห็ดนำกันค่ะ พี่น้องอยู่ในป่านี่แหละ เป็นป่าชุมชนนะคะ มื้อนี้บ่ได้ขึ้นภูนะคะ ทุกคนค่ะ ไปจ้า ไปเลาะเก็บเห็ดนำคนมักเลาะจ้า ไปจ้า เออ สวยงามอยู่เด้อค่ะ ไปไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าเฮาสิพ้อเห็ดบ่ เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงแฮงเนาะพี่น้องเนาะ เลาะไปนะคะ ฮะ ไสอ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า ดอกสิงามบ่นะคะ อยู่ไสล่ะ <laughs> ก็หกเด้อ <laughs> นะคะ ทุกคนคะ ในป่าไม่มีใครเลย มีแต่ข้อย อ่า โอ้ย ก็ตาฮักแท้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เก็บเลยค่ะ อยู่ไกลแฮงเข้าบ่ได้ อุ๊ย เออ พี่น้องดอกใหญ่มากนี่ โอ้ งามมากเลย เห็ดตะปุอยู่เนาะ เออ เห็ดไข่ขาวค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ ที่ข้อยมาตามหานี่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่ทันออกกระดอดอกพี่น้อง เพราะว่าฝนกำลังเล็งมาสองมื้อเนาะค่ะเนาะ ไปไปลุ้นนำกันค่ะ เดี๋ยวคันเห็นสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ กำลังตาฮักเลยเด้อนี่ สวยมากจ้ะทุกคน เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง ปวกตาบ สวยงามจ้า เบิ่ง คาถุงขึ้นบ่ได้ เห็ดไข่ขาวเด้อค่ะพี่น้อง นี่ สวยงามจ้า มีดอกหนึ่งค่ะ อยู่กลางหนทางเลยอ่ะ สวยมาก ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดไข่ ช่วงนี้หายากแฮงค่ะพี่น้องค่ะ เก็บไปหม่องละดอกเนาะ ไปค่ะ ไปทางใดล่ะบาดนี้นะคะ ไปเข้าป่าฮกไปพุ้นละพี่น้องค่ะ ดอกน้อยๆ ดอกหล้าเพิ่น เห็ดตะไคร้นะคะ เห็ดไข่ดงเด้อพี่น้อง ผู้ใดเคยกินแน่เนาะ เห็ดตะไคร้ดงนะคะ หอมคือเห็ดขอไข่เฮาธรรมดานะคะ นี่ เด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีเห็ด นี่ โอ้ ขาเพิ่นยาวเนาะ เห็ดปวกดอกเดียว สวยๆ งามๆ นี่ ถึงดอกจะไม่สวยแต่ว่าดอกแข็งดีอยู่เด้อนี่หาเล่มไปค่ะพี่น้องหาได้ปนเนาะจ้าเนาะ ดอกหนึ่ง เอาได้บ่ล่ะ มีแต่ว่าดอกหนึ่งสิเอาได้บ่นี่ อู้ บ่เอาดอกพี่น้องเอาไว้มันเป็นเสือซะ เนาะ บ่เอาไปหาเบิ่งดอกไม้จ้าดอกหนึ่งค่ะ แต่ว่าจักเอาได้บ่ได้เนาะ ไปบายเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง อืมเอาได้อยู่นะคะ ดอกว่างามค่ะ ดอกหนึ่ง ออกเป็นๆเลย นี่ ดอกจูมมันค่ะพี่น้องค่ะ อืม ซ้ำนี่หลายๆเบิ่งดิเนาะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็เริ่มวายแล้ว ออกโดนหลายเนาะพี่น้อง นี่ นะคะทุกคนค่ะ เฮ็ดก็เริ่มหายากไปซุมื้อซุมื้อฝนกำลังตกลงมาสองมื้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ เพิ่นก็ยังบ่ทันออกอยู่เนาะน้องเฮ็ดดอกนี่แหม่ อือ ดอกบักใหญ่เลยอ่ะ เห็ดตับเต่าพี่น้องค่ะ อือดอกบักใหญ่เลยอ่ะ คือเฒ่าเนาะเนาะ ดอกใหญ่ค่ะ อือ ดอกงามมากเลยนะคะทุกคนค่ะสวยมาก ดอกนี้ก็แม่นเพิ่นกินหมด ถือกินไปละครึ่งหนึ่งโครงการคนละครึ่งนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้โครงการคนละครึ่งอีกแล้วบ่ เออว่ามันโครงการคนละครึ่งกินไก่ครึ่งแล้ว เนาะ แบ่งไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เอ้ย เนาะ หลีดีคักพี่น้องจ๋า เอ้ยดอกนี้ใหญ่มากแต่ว่าขาสั่นๆดอกใหญ่แต่ว่าขาสั่นนะ โอ้ย โพดโพ งามก็งามคักเนาะพุ่นน่ะดอกบักใหญ่นึงพี่น้อง พี่น้อง น้อยๆก็เอาโลดเด้อมันบ่ได้หาง่ายๆได้เฮ็ดอ้าวใส่ละเฮ็ด โอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยแนวเห็นหอนเฮ็ดนี่ ใส่ล่ะ โอ้ กำลังน่ารักเลย นี่ว้าขาสั่นๆตาหักตาหักจะปดแต่แปะ <laughs> พังหวยคุณพี่น้อง เห็ดออกพังหวย เห็ดโอ้ยสองนี่สองนี่ไง ไม่รู้เอาได้หรือเปล่า โอ้ยเอาได้อยู่เนี่ย ใส่บุขาบัดปัด นะคะ นี่ ออกจังไดเนาะ ออกในฟังหวยฟังห่วงพุ่นนี่ สองดอกค่ะพี่น้องค่ะ มีอีกอยู่บนละบานในฟังหวยนี่ก็เลย เออเนาะ เห็ดออกอยู่ฝั่งห้วยค่ะพี่น้องค่ะ อุ๊บ ไปย่าง เห็ดออกอยู่ฝั่งห้วยฝั่งห้องนะคะ เห็ดธรรมชาตินะคะ เห็ดบ่ได้ปลูกไว้เนาะพี่น้องย่างหาจนวินหลดแล้วพี่น้องกว่าสิเห็นดอกหนึ่งเนาะซ้ายละเห็ด ไหนเห็ด เอานี่เหรอ นี่บ่ อ้าวขาหายแล้วเนี่ย โอ้ยังอยู่เว้ยขามันอยู่เลิก นี่ดอกหนึ่งจ้า ครับ ฮึ แต่ละขาเพิ่นอุ้ยขาเพิ่นใหญ่นะนั่นน่ะ อ้าว ถือกินขา <laughs> ขาหาย
ถือกิน
เออเนาะ ไป นี่ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็ดตะไคร้นะคะทุกคน แนวนั้นนะคะพี่น้อง <laughs> โอ้ดอกใหญ่หนึ่ง นี่ โอ้ย เขียวปื้อเลย ถึงขาแต่ไม่สวยแต่ดอกเธอสวยมากคุณเนี่ย งามแฮง มาดอกใหญ่ดอกโตแต่บ่รู้ สามดอกพ่อปนเด้อคันสิดอกใหญ่แฮงปานนี้อู้จะมันงามค่ะพี่น้องค่ะ งามแต่ว่าทั้งล่างถูกแทะเบิดแล้วเนาะนี่งามๆอยู่พอได้ปนอยู่จ้า งามแบบค่ะ สวยงาม อืม ตะไคร้ขาวหน่อย ดอกใหญ่บ่เห็นเห็นแต่ดอกน้อย หาอีกก่อน เดินตีนผู้นะคะใช่ล่ะ
นั่นก็ไม่นอนคน
อ๋อนู่นเหรอ อืมนี่ พี่น้อง สวยงามมากเลย พี่น้องเห็ดดอกนี่ คือมางามแท้เนาะ สวยงามมาก น้องจ้า เราจะกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ สรุปผลงานกันจ้า นี่ สรุปผลงานของเราจ้า เฮ้ย เดี๋ยวมานอยู่เด้อ มีแต่ดอกสวยๆค่ะ นี่งามๆเลยจ้า นี่ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เกือบเต็มตาอยู่เนาะ พ้อกันคลิปใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย